รูปทองคำองค์ใหญ่เท่าคนตั้ง22องค์แน่ ถ้าเจ้าไม่เชื่อข้าเจ้าก็ลองไปอ่านบันทึกของราชทูตฝรั่งที่เข้ามาในสมัยกรุงศรีอยุธยาดูเอาเองก็แล้วกัน วิหารพระศรีสรรเพชญ์หรือพระวิหารหลวงยังถูกขนาบด้วยวิหารพระโลกนาถซึ่งอยู่ด้านทิศเหนือโดยภายในประดิษฐานพระโลกนาถซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนปางประทานอภัยสูงถึง10 เมตร ส่วนด้านทิศใต้เป็นวิหารพระป่าเลไลน่ะ ที่ด้านหน้าของวิหารพระป่าเลไลก็คือพระอุโบสถซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีทั่วไปทางพระพุทธศาสนา ส่วนพระที่นั่งที่อยู่ด้านหน้าของวิหารพระโลกนาถน่ะคือพระที่นั่งจอมทองใช้เป็นที่ถวายอักษรของพระยุพราช สวยงามจังเลยนะคะ ทางด้านหลังต่อจากพระเจดีย์องค์สุดท้ายก็มีพระที่นั่งจตุรมุขซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆเช่นนั่งนอนยืนและเดิน พระที่นั่งแห่งนี้น่ะเคยเป็นท้องพระโรงเก่าด้วยนะ โห วัดพระศรีสรรเพชญ์เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ